สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ทุกคนได้รับของแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะลี่จะห่อโฟมกันกระแทกไปให้ทุกลูกเลยนะคะ คือลี่อยากจะบอกว่าให้เอาโฟมออกนะคะ น้องจะได้แบบสุกได้งามๆนะคะ ให้เอาออกทุกลูกเลยนะคะ แล้วก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติค่ะทุกคน อย่าเพิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะทุกคน ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยน้องเขาจะไม่สุกนะคะ หลังจากที่เราเอามาไว้ข้างนอกนะคะ ให้สังเกตว่าสุกไม่สุกจากสิ่งนี้ค่ะ คือมันนิ่มหรือยัง อย่างลูกถ้ามันแข็งๆอย่างนี้ค่ะ ยังไม่สุกนะคะ ทุกคน เราต้องมาหมั่นกดทุกวันนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าถ้ามันนิ่มแล้วสุกแล้วแต่มันยังอยู่ข้างนอก มันจะยิ่งสุกยิ่งงอมแล้วก็จะเสียนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อย่างลูกนี้กดแล้วนิ่มนิดนึง อันนี้คือใกล้สุกละ จะทานก็ทานได้เลย หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็ทานได้ค่ะ แล้วอย่างเช่น อย่างลูกนี้ค่ะทุกคน นี่ถ้าเรากดแล้วเนี่ยเห็นไหมมันนิ่มๆ มันนิ่มๆอย่างเงี้ยคือสุกแล้วนะคะ สุกแล้วกินได้เลย แต่ถ้าเรายังกินไม่ทันนะคะ ให้น้องแนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เพื่อที่จะยืดเวลาในการสุกของเขาช้าลงค่ะ แล้วถ้าแช่ตู้เย็นแล้วยังกินไม่ทันอีกนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ค่ะ ช่องฟรีซไว้เลยนะคะ แล้วก็มาปั่นกินก็อร่อยค่ะทุกคน ก็อย่าลืมเอาโฟมออกจากน้อง 2. เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ 3. ให้หมั่นมากดทุกวันนะคะว่านิ่มหรือยัง ถ้าลูกที่นิ่มๆแล้วแสดงว่ากินได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ได้ไปแล้วแบบยังไม่สุกแล้วก็แบบอยากจะรีบทานนะคะ ให้เอาจุกของน้องออกเนี่ยค่ะ มันจะมีจุกนะคะ ให้เอาจุกของน้องออก เวลาที่จุกของน้องหลุดอย่างเงี้ย ออกได้อย่างนี้นะคะ คือมันจะสุกไวกว่าเดิมค่ะทุกคน อันนี้คือเร่งให้เขาสุกไวขึ้นนะคะ แต่ปีเตอร์สันนะเป็นอะไรที่สุกไวมากๆอยู่แล้ว ซึ่งถ้าน้องส่งไปอ่ะรีบส่งไป 3-4 วันก็น่าจะพอดีกินเลยละค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ